สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้
หมดแรงแล้วครับ
แรงนะครับเติมพลังแล้วตอนนี้เที่ยงแล้วใช่ไหม วันนี้วันในการเดินทางนะคะอีกวัน
ออกมาตั้งแต่เช้านะครับแต่ยังไม่ถึงงานสักทีนะครับ
นะครับ สงสัยเราน่าจะหลงทางอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะช่วงนี้หลงทางบ่อย ขนาดเราวิ่งตามผู้นำนะคะนี่ไม่รู้ผู้นำ รู้จักบ้านเจ้าภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้ วิ่งตามกันมา3 คันนะคะนี่
มาตั้งนานแล้วนะครับนี่
เรามารอเขาแต่เช้าพอเขามาถึงเขาเป็นคนนำทางก็
หาทางไม่เจอเหมือนเดิมครับ
ยังไม่เจอนะคะนี่
ไม่รู้บ้านเจ้าภาพหรือเปล่านะครับตายแล้วงานนี้นะครับ คิดหนักแล้วครับคิดหนักแล้ว
มีพลายเอกสิทธิ์ข้างหลังอีกนะคะ1 คันนะคะ
วันนี้ไม่ได้มาทีมงานเดียวกันนะครับวันนี้มาคนละทีมงาน
มาทีมงานอื่นนะคะก็เลย
เราก็มาหนึ่งเชือกนะครับทีมงานเรานะครับ
พลายเอกสิทธิ์1 เชือกแล้วข้างหน้าก็จะเป็น
ใช่ครับ
พลายสตัง กับอีก1 เชือกชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะไม่ทราบชื่อ เราจะรอดูนะคะว่าจะถึงงานกี่โมงนะคะ บอกว่าเฮบายนะคะ ยังไม่รู้ว่าบ่ายอะไรนะคะ
คิดหนักเลยครับ
ต้องดูคันหน้านำทางนะคะดูนะผาชัยนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบแล้วนะคะ
อย่าหาทางไม่เจอนะครับขึ้นลงขึ้นลงแล้วรอบหน้า
โอ้โอ้ จับไอ้ ตอนนี้ คันแรกเริ่มออกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ตามผู้นำมาแล้วค่ะ น่าจะถึงเขตวัดแล้วนะคะนี่เห็นธงแล้ว
ดีใจมากครับ
<laughs> นึกว่าจะไม่ได้เฮแล้วนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าไปถึงก็เฮเสร็จหรือยังไม่รู้
ไม่อยากจะคิดเลยนะครับงานนี้นะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้มากับทีมงานเรานะคะก็ถ้าทีมงานเราเนี่ยน่าต้องลุกมาแต่เช้านะคะ เพราะว่าต้องเผื่อการเดินทางด้วยนะคะ
อันนี้ไม่ได้เผื่อเลยนะครับ
นี่คือมาแบบ ว่าเฮบายนี่ก็คือเที่ยงกว่าแล้วนะคะ ต้องทำใจนะคะ ว่างานเขาให้มานะคะ โอ้ยายบายบาย <laughs> เฮแล้วแล้วกันดีว่ากัน <laughs>
ยังปันนี่
บริเวณวัด น่าจะกว้างพอสมควรนะคะ
โอ้วัดเขาสวยนะครับ
นี่นะคะ
ข้างในนะ
ข้างในนะ เดี๋ยวเราจะ หาสถานที่จอดก่อนนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ
ไปเจ้าสร้างน้อยเขาเจ้าสร้างน้อยนี้
เห็นตาชัยบอกว่าข้างในจะเป็นเขาพนมรุ้งนะคะจำลองมาจากเขาพนมรุ้ง โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปจอดรถ เอาช้างลงตรงไหนนะคะ โอ้ใหญ่นะเจ้าอยู่ทางนู้น จำลองได้สวยงามมากเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะที่เราได้มาแห่งานที่นี่นะคะ
ติดรถเรา
โอ้
ตอนนี้ผูกไว้ต้นไม้นี่ครับ
จอดนี่ดิ
มันเดี๋ยวเวลามาหลายครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่แห้งถ้าเกิดรถลงไปนี้ผูกไว้ในต้นไม้นี่ได้บ่ครับทางท่าน
อันนี้จอดนี่ ได้หมดได้หมด
แต่ลูกเคยคนไม่รู้เรื่อง
ก็จะหาหมองลงเลยแน่แอบจอดแน่เลยนะคะ
ยอมได้ไหม
เตะเนียงครับ
แค่นี้แหละ อีกจะน้อยจะมีแต่ของมาหลายบ่มีของขายหลายบ่แล้วก็ไอ้ควายมาเป็นพัน ถอยหลังเขาเจ็บปีแต่ถ้าแกลงมาได้
ลงได้ลงได้
เดี๋ยวเราจะให้
เดี๋ยวเฮาสิกลับไป
เอาช้างลงก่อนนะกลับรถไปก่อน
เดี๋ยวสิ กลับรถก่อนลุงกลับรถไปก่อนยังไง
ตอนนี้เราก็ หาที่จอดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นำช้างลงมาแล้ว
ทุกตัวมันมาท้าไม่ทันตัวนี้เมื่อกี้ลงมางานสั้นๆแล้วว่ะ
ไปลงมางาสั้นๆ
มาด้านนี้เลยครับพี่มาถ่ายไลฟ์สดเลย เอาถ่ายได้เลยไม่ได้หวงไม่ได้หวง
นี่น้องสตางค์ลงมาแล้วนะคะ งายาวแล้ว เดี๋ยวพี่เซมเรายังไม่ลงนะคะ พลายเอกสิทธิ์น่าจะจอดรถด้านนอกนะคะไม่กล้าเข้ามา เมื่อกี้รถเราก็เกือบนะคะ นี่ ไปกลับรถมาเมื่อกี้นะคะเกือบจะติดลมตรงนี้อีกแล้วนะคะ
ซอยเบิ่งซอยแยงเด้อนี่ทีมงานนี่
เราก็แต่งองค์ทรงเครื่องให้ช้างเสร็จแล้วนะคะ
อีกปีหน้าจะใส่ปีให้ดอนแส
แล้วก็เตรียมเส้น
สาธุ
พระครูประกำแล้ว
ทอประกำ
เดี๋ยว
นะคะ
สุขกับไปในเชิญเรายิงตีทอประกำสุขเนาะเชิญไปศึกษาเด้อในโกปนาก็ได้ในเชิญจ่าจุบันเจ้าทอสำรองให้ก็ได้เด้
จะคิดเอาคนนี้ อย่าให้พบจักศาสตร์อย่าให้ขาดจักมือ ให้ฝือมือ เออเขายังได้บ่ถือ
อ ศึกษาพัฒนาจักรกับจ่าจุบันกันเจ้าแน่เชิญจ่าจุบันแล้วก็รักสมซาดูแลคุ้มครอง
พี่แซมก็มาเส้นด้วยนะคะวันนี้เพราะว่า
เกียงอีดิ้งยักษ์อีเปิดอีรัตติงตองลังตองเปิดตองขนโนเวียว่างานตองกันติงลงติงกล้องกันใหญ่กลอจิตได้กว่าไงเด้อเด้อทอประกำจบกำมือถอยแซม
ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็ต้องมารอเส้นด้วย
ลงมาได้เพราะว่า
ถอย ถอย
เป็นสร้างเมื่อกี้คนเก่งไอ้ก็ว่า
เอาประกำจบกำมือเนี่ยเกินจุใจจุไปในเจ้าเด้อในการแล้วก็จอยเสียจอยเมฆคุ้มครองดู
เซ็นแล้วเซ็น
ปกปักรักษาดูแล
ได้
เนื้อบอบซ้ำกระทะยันบอยันเปียกันเจ้าบุญเด้อจิมนากับจินะจุนะมันเป็นเจบะยาระเปอเลยเนี่ย
สาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้า
อ่ะไว้ก็
วัดเจ้าว่า
สมบัติเจ้าเด้อทอประกำทอประกำโอ
เมื่อนี้ลูกหลานกันได้นำสร้างมาสี่เชือก
้ยหลวงปู่ดมมาพวก
ให้มานำกลุ่มนำเลียงกันมื้อนี้วันนี้เด้อเดี๋ยวว่าบ่บอกบ่กล่าว
วัดสนามชัยก็มากินน้ำลูกกับร้านเด้อมันนี่ลูกสร้าง
มื้อนี้ลูกหลานได้นำสร้างมามีแต่
เอาสร้างมาแห่เด้อมันนี่
พี่แซมจัดการ
ปก
โตงามอีกมา
เองนะครับ
ปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อ
ใหญ่ๆ ให้มาอยู่
กิน
จอยเสีย
มากิน
ต้น
จอยเมฆคุ้มครอง
เด้อเดี๋ยวว่า
ไผ่รอ
กันเจ้า
ลูกหลาน
เลยนะคะ
จิมนาชนะโตชนะมันเป็นเจบะยาระเปอเลยเนี่ย
บ่บอกบ่กล่าวได้ที่นี่สาธุสาธุ
สาธ
จุบันซาหาบันเลอเดุ้อ
ทำกรรมจบประกรรมเมืองวันน้อง
อันที่เจ้าที่เจ้า
ถอยแซม
วันเตือนใจแล้วจ้าเตือน
ทางลูกหลานบ่คือ
ถอย
จ้าเจนจ้าครบจ้า
ห่วงเลี้ยงก็ดี
แซม
ตรบตัวแล้วแซ่บเลยถอย
ลูกหลานกับบ่ฮู้กันแล้วอยู่มันใดก็เอิ้นมาอยู่มากินเด้อยายพวกปัญหาใหญ่พันหาย
จ้าแล้วก็สมสารจอยเสียจอยเมฆคุ้มครองเด้อทอประกรรมสนองให้ทอประกรรมเสมอตุนพุทธศึกษาประชานาจักรกับใจจงไว้เด้
แห่เงินมาเนี่ยยายพวกปัญหาใหญ่พันหายเด้อเดี๋ยวว่าลูกหลานบ่บอกบ่กล่าวเด้
อทอประกรรมจบประกรรมเมื่อใจแล้วก็คุ้มครองเนี่ย
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าว่าเจ้าดอนเจ้าผู้ก็ดีว่าเป็นหยังเขาจะมีต่างยังเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับมาดูหนูลูกชายก่อนนะคะ
คือหลวงพ่อวัด
จะถู
ใจจงไว้เด้อทอประกรรม
สนามชัย
ชุด
จบประกรรม
เพิ่นให้
ขาดนะคะ
โอ้ยจอยเสียจอยเมฆคุ้มครองกันเจ้าเลยเนี่ย
มา เดี๋ยวว่าบ่บอกบ่กล่าว
ใจจงไว้เด้อ
ถูกเด้อให้รับรู้รับเห็นซะเด้อที่นี่
ใจแล้วก็จอยเสียจอยเมฆคุ้มครองไอ้เตี้ยงกระดิ่งกระดิ่งตัวดิ่งตัวติงตัวบะตัวบวยตัวคนไกลเต็มสั้นเด้อกันนี่ดู
เดี๋ยวเกีย ไอ้เกีย ที่นี่เอานำตัวมาหน้านำตัวมาผู้บ่กินเหล้ากินยาก็มี
อ่ะ สาธุทอประกรรมจบกรรมไม่วันแล้วจะตื่นใจแล้วจะตื่นใจครบตรบบนตัวด้วยเนี่ย
ผู้บ่กินเหล้ากินยากินน้ำ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ใจแล้ว
ตุ่มน้ำ
พี่แซม
ก็จอยเสียจอยเมฆโอ้ยจะได้ไง
มันซะเด้ อมื้อนี้สร้างไม่ให้สร้างดูดุด่านคนที่เหล้าที่ยา
คุ้มครองกันเจ้าด้วยเนี่ยดูทำกรรมจบกรรมเอ้ยเนี่ยจอยเสียจอยเมฆเนี่ยทอประกรรมจบกรรมเอ
เข้ามาก็ยังให้ไปคิดไปไฟกันเด้อ้
ย ใจจงไว้ด้วยเนี่ย
ถูกสิบวันสาหามันเด้อลูกหลานเนี่ยบอกกล่าวรับแวงแล้ว
ปักรักษานาบอบสัมกะทะยันมหาจิมนัดชนะจรวดชนะมันเป็นเจบะจะระเปอเลยเนี่ยคุ้มครองกันเจ้า
คนที่บ่เป็นหยังหรอว่าเจ็บข้างในให้ถอนออกเจ็บข้างนอกถอนหายตามหมดวันนี้
ตาแล้วก็เกิดเราเยอะเสียบนกุฏิเนี่ยเสียคนประเจ้าพระเจ้าพนักการฟังมีสีสุขคำตัวเสมอ
สาธุ เจ้าที่เจ้าเจ้าประกาศผู้บาอาจารย์
สักพักน่าจะได้แห่นะคะ
ลอยบุญความเป็น ยานด้วยเนี่ย
เจ้ามังกะลูกเจ้าบาอาจารย์ก็ดี
อ่ะเงินไหลนองทองไหลมาดูธรรมศาสตร์พระเจ้า
อ้าวกินต้นไผ่รอนะคะพี่แซม
อ่ะ
เจ้า
ส่งทางเพื่อนไปไง
ของเจ้าก็ส่งของข่อยบ่ทันแล้ว
แต่ว่าท่านแรกสิอ้าว
บ่
ส่งทางก่อน
เอาสาธุเด้อที่เอากินน้ำลูกหลานอีกทีผู้สาวไม่เป็นลูกหลานกันที่ว่าโอ้ยานแต่ลูกหลานบ่ได้กินบ่แม่นเอากินไปเด้อ
<laughs> เจ้าหนึ่งส่งทางครับอีกเจ้าหนึ่งยังไม่เสร็จนะคะ
สาธุลูกหลานมันได้นำสั่งมาแห่วัด
เพราะว่าวันนี้มาคนละทีมคนละคณะนะคะก็เลยอย่างว่านะคะ
สนามชัย ที่เชือกหนึ่งไพ่นุ่มปีกโอ้หลงไพ่แซมสั่นไพ่สตังไพ่การกล้วย
ดูจากการแต่งตัวก็ โอ้เชือกนั้นอีกเชือกหนึ่งชื่อพลายก้านกล้วยนะคะเพิ่งรู้ชื่อนะคะ
อีกทิศครับนี่มาเดี๋ยวมาบอกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ฮู้เจ้าที่เนาะเจ้าที่เพิ่น
ถอย
ถอยถอยถอย
แซมแซม
ถูกมาอยู่มากินเด้อให้รับรู้รับทราบเด้อเจ้า
อย่าพึ่ง เลาะอย่าพึ่งเลาะนะครับ
ที่เจ้าทางมาได้ก็ดี เดี๋ยวที่ว่าลูกหลานเนี่ยเอาสร้างมาเหยียบพื้นที่ทางเลยว่าบ่บอกกล่าวได้บอกแล้วเด้อที่นี่ ถูก เจ๊
ตอนนี้เราก็ขึ้นประกำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะควานช้างก็ประจำตำแหน่งแล้วนะคะ พร้อมรอแห่นะคะ มาดูแต่ละเชือกนะคะตอนนี้ นี่วันนี้พี่แซมได้มาร่วมกับ พลายเอกสิทธิ์นะคะ น่าจะเป็นงานแรกที่ได้มาร่วมแห่ด้วยกันนะคะ พี่แซมถ้าไม่ตัดงาออกเนี่ย น่าจะสูสีนี่เลยนะคะ เพราะว่าพลายเอกสิทธิ์ก็ออกเร็วเหมือนกัน นู่นดูนะคะนี่งานเอกสิทธิ์กับงานพี่แซมนะคะ อลังการมากเลยนะคะ เราจะพาไปดูอีกสองเชือกนะคะ ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายรูป เนี่ยอันนี้จะเป็นพลายก้านกล้วยนะคะ อย่าเฝ้าไปนะถ่ายรูป
แดงเสือดำเสือน้อยก็มาหลด
เดี๋ยวไปดู น้องสตังค์นะคะ เจ้างานวันนี้นะคะ เราได้งานมาวันนี้เพราะพลายสตังค์นะคะวันนี้ เดี๋ยวพี่แซมบริการถ่ายภาพก่อนนะคะ
ลาออกก่อนสิลูก
โอ้ เนาะด้านนู้นก็จะเป็นปราสาทจำลองนะคะ สวยงามมากนะคะ
กินครับกันเมียมาโลดยาย
แม่นยายเอามาโหลดกิน
กินได้กินได้กินได้ยาย
ค่ะยังไงก็ฝากติดตาม ในช่องของเราด้วยนะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเวลาแห่ให้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ